ครับแม่ขอบคุณครับ <laughs> ผมจะรับอะไรกันนะครับขอบคุณครับ อะไรนะครับแม่ โอ้โห ขอบคุณครับ อะไรนะครับแม่อะไรมัน มีคนทักว่าวันนี้ทำไมใส่เสื้อหวานจังเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ อะไรนะครับแม่ ก็มันแม่สวยลูกก็ต้องหล่ออยู่แล้วฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้ยใจเย็นครับแม่ ครับ แต่ก่อนที่จะไปร้องเพลงต่อไปต้องถามว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับใครยังไม่มีแฟนนะครับ ผม นี่จะเชื่อดีไหมครับ อ๋อแต่ว่าตอนนี้คือ ยังไม่มี แต่ว่าผ่านช่วงแฟนมาแล้วใช่ไหมฮะโอเค นะแม่อ๋อแม่ก็ยังไม่มีเหรอครับ นะ โอ้โห ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะฟังเพลงต่อไปนะครับเนาะ นะแม่ได้ครับเดี๋ยวร้องให้ครับ ครับผม